สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มองหาเลขวิ่งนะคะ หลายท่านเนาะถามจ๋ามาว่าเลขวิ่งเงินล้าน หรือว่าเลขอะไรที่แบบว่าน่าเล่นน่าวิ่งจริงๆนะคะ แล้วก็ถามว่าอาของแอดแต่ละท่านนะคะ ให้เด่นตัวไหนตัวเดียวเลขวิ่งอ่ะบนล่างอะไรอย่างเงี้ยถามมานะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จ๋าจัดให้เนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะรักจ๋าให้มากๆด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเลขวิ่งเงินล้านเนาะถ้าเลขนี้นะคะบนจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าอ่ะศูนย์นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นล่างอ่ะเลขวิ่งตัวนี้นะคะจะเข้ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะเข้าจริงไหมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเลขตัวเดียวเลขวิ่งอ่ะก็เดี๋ยวมาดูนะคะในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะจะจัดให้ไม่ว่าจะเป็นแอดอุทัยนะคะหรือว่าแอดแอดแอดท่านไหนก็ช่างนะคะที่ส่วนมากจะให้เลขวิ่งมาเดี๋ยวจะจัดให้ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูต้นฉบับกันพร้อมๆกันเนาะ สำหรับเลขวิ่งเนาะเรามาดูชุดของอาจารย์ยศกันนะคะบนวิ่งสามล่างก็วิ่งสามนะคะอันนี้เราไม่ต้องเลือกอะไรเลยเนาะจัดแค่บนกับล่างแค่นั้นเนาะต่อมานะคะสำหรับแอดหนุ่มนะคะเลขแอดหนุ่มงวดที่ผ่านมาบนตัวเดียวนะคะแปดเข้าเต็มๆเลยแปดเจ็ดนะคะงวดนี้ศูนย์นะคะวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะคะของแอดหนุ่ม ชุดต่อมานะคะงวดที่แล้วนะคะพลาดไปงวดนี้จัดศูนย์เลยนะคะอ่ะถ้าใครชอบนะคะชุดนี้ก็จัดได้ต่อมานะคะสำหรับคนคอหวยเองนะคะท้าพิสูจน์เลขล่างนะวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะคะวิ่งหนึ่งตัวเดียวก็จับใส่นะคะเด่นสุดๆเลยหนึ่งหนึ่งนะต่อมาเลขนี้นะคะบนตัวเดียวเช่นกันนะคะบนให้มาห้า ถ้าใครอ่าชอบเลขบนนะคะก็จัดได้จะติดห้านะก็แปดห้าก็ยังดีนะคะอ่ะต่อมานะคะสองพฤษภาคมหกสี่สูตรวิ่งสามสูตรนะคะวิ่งหกนะงวดนี้วิ่งหกนะคะก็จัดไปนะคะต่อมาเลขประมูลนะคะเลขประมูลชุดฟันนะคะฟันแปดมาแน่นอนหรือเปล่าก็เขาบอกว่ามาชัวร์ชัวร์จริงแท้แน่นอนแค่ไหนเราก็ต้องรอลุ้นใช่ไหมอ่าฟันแปดอ่าสำหรับแอดสอเมืองชัยเองนะคะก็ฟันแปดเช่นกันแต่จะเป็นเลขชุดหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยเป็นเลขล่างเนาะ อ่ะต่อมาเลขนี้นะคะแอดละเด่นนะวิ่งล่างมาตัวนะคะเจ็ดมาเจ็ดล้านนะคะแปดมาแปดล้านรับประกันมาล้านเปอร์เซ็นต์จริงเปล่านะคะรอดูของแอดละเด่นนะสำหรับเพจเลขประมูลกองฉลากในงวดนี้นะคะเจ็ดยังอยู่นะคะแต่ถ้านักวิ่งนะคะวิ่งสามแล้วได้ตังค์แอดหนุ่มเชียงใหม่ ต่อมานี่แอดเมษานะคะวิ่งบนล่างนะคะแอดเมษาให้วิ่งแปดกับห้ามันจะเป็นชุดสองเลยนะคะบนล่างเนาะแปดกับห้า อ่ะสำหรับข้อคนคอหวยนะคะอ่ะชุดนี้นะคะจะเป็นอ่าชุดบนนะคะ บนให้วิ่งเก้านะคะลองติดดูส่วนนะคะกุยเสาะเก้าเองนะคะให้วิ่งแปดเป็นเลขล่างนะคะแปดล่างเนาะโอ้จ๋าก็ชอบมากนะคะสำหรับเลขแปดยังไงก็ต้องรอลุ้นใช่ไหมอ่ะสำหรับของแอดเต่านะคะอาจารย์เต่านั่นเองเนาะงวดที่ผ่านมานะคะให้วิ่งแปดบนนะคะเข้าแปดเจ็ดเต็มๆเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวเน้นส่วนงวดนี้นะคะล่างให้วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งนะเม็ดเดียวเจ็ดหนึ่งค่าเลขมันจะล็อกนะคะกันล็อกก็แปดหนึ่งเนาะของอาจารย์เต๋าส่วนเลขบนนะบนนะคะให้วิ่งสามนะอ่ากันล็อกก็เก้าศูนย์ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตัวเน้นก็สามศูนย์กับสามเก้าซึ่งถ้าถามความชอบจ๋าก็ชอบนะคะสามเก้า ส่วนแอนนันนะคะแอนนันเนาะให้วิ่งล่างนะคะว่าล่างวิ่งเก้านะคะก็ถ้าจับเด่นจับชนก็มีสี่มีห้านะคะอ่ะต่อมานะคะวิ่งล่างเน้นๆเลยวิ่งหนึ่งนะคะกับวิ่งเจ็ดอัดเน้นๆกันไปนะคะอันนี้ถ้าชอบก็จัดได้ส่วนนะคะต่อมาแอดแพนแพนนะคะแพนแพนเองนะคะให้วิ่งหนึ่งกับแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะหนึ่งกับแปดก็สองตัวล่างนะ อ่ะก็จัดไปใครชอบเนาะ อาจารย์ภูมิเองนะคะเลขล่างให้แปดนะล่างตัวเดียวเลยแปดนะคะชุดสองตัวก็มีแปดหนึ่ง แปดหก แปดเก้านั่นเองนะ อ่ะถ้าเลขนอนมานะคะบนนอนมาเข้ามาเต็มเต็มหลายงวดแล้วงวดนี้นอนมาเลยนะคะมีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะมีหกมีเจ็ดมีแปด อ่าถ้าเด่นล่างทะลุโลกให้เด่นเก้านะคะถ้าเด่นบนทะลุโลกเช่นกันให้เด่นศูนย์นะคะอ่ะล่างเก้าบนศูนย์แต่ร้อยหลักร้อยชุดตัวบนนะคะตัวเดียวเลยศูนย์เนี่ยมันมาชนกันได้นะคะหลักศูนย์ ศูนย์หลักร้อยนะคะเป็นชุดบนนะ อ่ะเลขวิ่งล้านทองเองนะคะก็วิ่งศูนย์บนตัวเดียวเช่นกันบนเป็นเลขศูนย์มาติดๆเลยนะคะมาลุ้นกัน ต่อมาอ่าต่อมานะคะถ้าเป็นแอดของอุทัยนะคะซึ่งหลายท่านถามมาเนาะล่างฟันแปดรองเก้าใช่ไหมแต่นะคะแยกมาเลยตอนนี้นะคะอ่ะมาดู บนนะคะนั่งยันนอนยันตีลังกายันแปดตัวเดียวนะคะแปดตัวเดียวอันนี้จะเป็นชุดบน ถ้าเป็นชุดล่างเลขล่างนะคะของแอดอุทัยให้เน้นเก้านะคะล่างเนาะนั่งยันนอนยันตีลังกายันยังไงก็เป็นเก้าถูกผิดก็ขออภัยจริงๆด้วยนะคะ อ่าเลขนี้นะคะคนโคราชเนาะ ให้บนนะคะบนห้ากับหกให้ล่างมาสามกับเก้าเนาะก็บนห้า หกล่างสามกับเก้าโอเคนะคะอ่าเลขวิ่งเงินล้านนะเลขวิ่งเงินล้านบนนะคะให้บนล่างเลยเจ็ดนะถ้าจะมาบนอ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ามาล่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มาสายทหารนะคะเจ็ดสิบล้านเลยนะคะเจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่ถ้า confirm ว่ามาเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ยแน่นอนเลย เลขวิ่งสะล่างสายอูทองนะคะงวดนี้ให้วิ่งล่างสามเออวิ่งล่างสามถ้าสามก็สวยนะสามเก้านะคะสามเก้าก็ดีสามหนึ่งก็งามนะแอดนางฟ้าพารวยนะคะให้วิ่งหนึ่งกับแปดนะคะอ่าเดี๋ยวยังไงเราไปดูกันจะมีเลขเด็ดให้เพื่อนๆได้ติดตามกันต่อด้วยนะคะอ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับเลขวิ่งที่ต้นฉบับทั้งหมดเลยที่จ๋าจัดให้เพื่อนๆในคลิปนี้นะคะก็ยังไงถ้าหากชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะถ้าดูดูไปแล้วเนาะ ให้เพื่อนๆนะคะอ่าอย่างอย่างมีบางท่านเนาะถามจ๋ามาว่าของแอดอุทัยอะนะคะให้วิ่งบนตัวไหนวิ่งล่างตัวไหนแอดอุทัยอะจะให้แปดกับเก้าใช่ไหมอ่าจะให้แปดกับเก้ามาแต่ถ้าเห็นเน้นๆเลยก็จะเป็นแปดนะคะเก้าจะเป็นตัวรองใช่ไหมแล้วถ้าถามจ๋าว่าอย่างถ้านะคะจ๋าชอบที่สุดอะชอบเลขตัวไหนเลขตัวเดียวตัววิ่งอะ จ๋าชอบแปดนะคะงวดนี้อ่ะแล้วจ๋าจะฝากนะคะหนึ่งตัวนะคะจ๋าขอฝากเลขหนึ่งตัวนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆน่ะเอาไปหาลุ้นลอตเตอรี่กัน คืออย่างนี้นะคะที่จ๋าฝากเด็ดเลยตัวเดียวนะคะ มันมันมันเป็นแบบว่าฝันอะฝันเมื่อคืนนี้แหละ ถ้าจะพูดแบบทะลึ่งลามกเพื่อนๆจะจะว่าหรือเปล่า ฝันนะคะว่า เป็นผู้หญิงอะอ่ะแต่ไม่เอ่ยชื่อเนาะก็เพื่อนกันนี่แหละเขาเขาไปนั่งนั่งแบบถ่างขาให้ดูเลยอะแล้วจ๋าเห็นเนาะจ๋าบอกเอ้ยอะไรทำไมแบบอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมขาวจังทำไมสวยจังอะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็บอกเอ้าทำไมฝันอย่างงี้นะคะแต่ว่ามี เอฟ ซี อ่ะเขาถามมานะคะว่าฝันลักษณะเนี้ยจะน่าจะน่าจะเล่นเลขตัวไหนนะซึ่งจ๋าเคยบอกไปแล้วจ๋าก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่จ๋าตอบตอบช้าๆเพราะว่าจ๋าก็มีธุระเนาะจ๋าก็มีงานบางทีถ้าว่างจ๋าก็ตอบไวถ้าไม่ว่างจ๋าก็ตอบช้าหน่อยต้องขออภัยนะคะที่มองข้างบน <laughs> มองดูฝนนะฝนกำลังจะตกเออนะแล้วจ๋าขอฝากเลขสี่แปดนะคะสี่แปดเนาะคือถ้าถ้าพูดถึงว่าแปดอะชอบมากอะนะคะชอบมากแล้วถ้าถ้าตีจริงๆผู้หญิงจะเป็นสี่ใช่ไหมเขานั่งถ่างขาให้จ๋าดูอวัยวะเพศเลยนะ เออจ๋าก็ยังตกใจแบบเฮ้ยทำไมแบบ อวัยวะเพศเขาสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเออจ๋าก็ยังตกใจเลยเนี่ยจ๋าก็เลยฝากให้เพื่อนๆนะหรือจะเล่นเลขหามเนาะสี่แปดสี่นะคะสี่แปดสี่ถ้าสองตัวแปดสี่สี่แปดอะน่าลุ้นนะน่าลุ้นดูดูแบบน่าลุ้นดีอะอะยังไงนะคะให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเอานะคะลอตเตอรี่ เสี่ยงแบบหาซื้อไวก็ได้ลุ้นโชคไวใช่ไหมคะเพราะว่างวดเนี้ยอ๋อมันมันโควิดมันเยอะใช่ไหมอย่างดาราตลกก็เสียชีวิตไปนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังตัวอ่ะแล้วก็อีกเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่จ๋ากินทุกวันนะคะตอนนี้เนาะ จ๋ากินน้ำมะนาวกับน้ำน้ำร้อนนะคะ คือบีบมะนาวใส่แก้วแล้วก็ไปกดน้ำร้อนอะ่ะ เออ แล้วก็กินเหมือนเราจิบกาแฟนี่แหละนะคะ จิบเรื่อยๆ อาจจะเปรี้ยวมากนะ เปรี้ยวมากแต่แบบว่า เขาบอกว่าแล้วมันช่วยได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าจ๋าจ๋าตัวจ๋าเองอะ อะไรที่เขาให้ลองจ๋าก็ลองกินเหมือนเรากินกาแฟเรายังกินได้ทุกวันเลย อันนี้ก็มะนาวที่สวนของเราที่บ้านของเราเนาะเยอะแยะเราก็เก็บมาบีบใส่แก้วแล้วก็กดน้ำร้อนน้ำร้อนเราก็ต้องเสียบกินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วก็ง่ายๆนะ ง่ายๆเราไม่ต้องไปหาซื้อยาซื้ออะไรอย่างเงี้ย แบบมากิน เขาเรียกว่าอะไรนะดักทางดักทางโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเราก็กินง่ายๆอย่างนี้นะคะเออยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เก็บตัวเลขเอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็รักทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ